น้องแต้มยกมาโอ้ยช็อต แต้มยกมานี่ครับตีติดโอ้โหรับสี่ครับ นี่ยกมาโอ้ยแต้ม โอ้โห อืมภู ภูนี่ครับโอ้โหไม่ยอมครับเกมนี้ อืมภู น้องแต้มยกมาโอ้ยช็อตนี้ที่หนึ่งนะครับ ฟีฟ่า นี่ครับสวยงามครับภูเทนอยู่นะครับเก่งมากครับ แต้มยกมานี่ครับตีติดโอ้ยฟอร์มดีจัดครับ โอม ยกมาลูกนี้สวยครับสิบเต็มสิบโอม โอ้โห โอ้นี่ครับโอ้โหไม่ยอมครับเกมนี้ดูครับพรุ่งนี้ผมแข่งสนามเป็นทรายต้องเล่นยังไงนี่ครับแต้มตีเปิดทางอุ้ย โดนรับสามติดรับสี่ครับ นี่ยกมาโอ้ยแต้ม
สามแต้ม
โอ้โหสามแต้มครับ ขอลูกนี้โอ้ยวางมาเหนือเมฆครับสวยงาม บอกว่าจะมาแล้วมาหน่อยนะ น้องเขารออยู่ อ้าวผู้ตีสกิดเปลี่ยน
ไอ้ปื้มเก็บหมด เก็บหมดตีลูกเดียวอะ
กินข้าวยังครับเดี๋ยวจบไม้นี้ไปกินข้าวแน่นอนครับลูกนี้สวยงามคอสเอาภู ภูนี่ครับภูโอ้โหซัด วันนี้ตีตีหลายช็อตเลยครับภู เอาครับเก้ายกขึ้นมาลูกนี้สวยงามเก้าสิบเต็มสิบ ภูนี่ครับภูช็อตอีกนะครับสิบเต็มสิบครับลูกนี้ตีช็อตครับ